บางส่วนเนี่ยนะครับเกษตรกรพี่น้องเนี่ยก็ได้รับความชื่นชมจากนโยบายแล้วก็ได้รับผลที่เกิดขึ้นจากนโยบายประกันรายได้กับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดหรือว่ามันสำปะหลัง
เงินโครงการประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรนะครับ
รวมทั้งภารกิจในวันนี้ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมั่นใจนะครับของ
ซึ่งภารกิจนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้พบปะกับพี่น้องภาคประชาชนนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยถึงแนวนโยบายสำคัญที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องที่วันนี้มาต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีอย่างอบอุ่นอยู่ในขณะนี้ครับ
เออโคไกลาช
ครับพี่น้องชาวสุโขทัยที่เคารพรักครับ ขออนุญาตมายืนแล้วก็เดินเดินหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่เห็นหน้ากัน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวสุโขทัย และต้องขอขอบคุณข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกส่วน ที่ได้จัดรายการให้ผมและคณะมาพบปะกับพี่น้อง และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า รัฐบาลเข้ามาทำงานจนถึงวันนี้ ก็ประมาณ สิบเอ็ด เดือนเกือบจะหนึ่งปี นอกเหนือจากปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนอกเหนือจากเรื่องของโครงการประกันรายได้ที่มีการดำเนินการ มีอีกหลายเรื่องซึ่งผมก็อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องด้วยมาตรการที่รัฐบาลได้ทำในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เราช่วยกันประคับประคองให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยไปได้ แต่ว่า พอถึงขณะนี้ ถามว่า รัฐบาลมองว่าที่ทำไปเนี่ย เพียงพอหรือยังกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้อง ยังครับ เรารู้ว่ายังมีปัญหา ที่พี่น้องยังต้องเผชิญอีกมาก ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาในเรื่องของหนี้สิน ไหนใครมีหนี้บ้างครับยกมือหน่อยสิครับ ใครมีหนี้นอกระบบ นอกระบบนะครับไม่ได้กู้จากธนาคารมีไหมครับ ยกมือหน่อยนะครับยกมือหน่อย ใครเป็นเจ้าหนี้นอกระบบบ้างยกมือสิครับ ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับ ทั้งเดือนเนี่ยครับ ใครเป็นหนี้นอกระบบ เป็นหนี้มาก่อนเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ วงเงินต้นเราให้สองแสนบาท ให้ไปขึ้นทะเบียน กับออมสินหรือธกส แล้วเสร็จแล้วเมื่อขึ้นทะเบียนเสร็จ เราจะเอาเจ้าหนี้ลูกหนี้มาเจรจา นะครับ ทั้งธนาคารช่วยเจรจาธนาคารเจรจาไม่เป็นผลเราจะให้ทั้งตำรวจทั้งใครต่อใครมาช่วยเจรจาด้วย แล้วก็เปลี่ยนหนี้ตรงนี้เข้ามาสู่ระบบครับ เงื่อนไขก็จะเปลี่ยนไปดอกเบี้ยถูกลงยืดเวลาการชำระหนี้ เพื่อที่จะให้พี่น้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนพี่น้องที่ เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านอยู่ ก็จะให้มีการยืดว่าเดิมปีหนึ่งต้องส่งคืน ก็จะอนุญาตให้กรรมการกองทุนเปลี่ยนเป็นสองปีได้ แล้วก็รู้ด้วยว่าพอยืดเป็นสองปี เดี๋ยวพี่น้องก็จะบ่นว่าคนที่รอกู้อยู่จะต้องรอนาน ก็กำลังจะเพิ่มเงินมาให้ ทุกกองทุนที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเรียบร้อยแล้ว กองทุนขนาดใหญ่ก็ได้เงินมากหน่อยใหญ่นี่คือมีสมาชิกเยอะก็จะให้เงินมากหน่อย ที่ขนาดลดหลั่นลงมาก็ให้เงินลดลงมาแต่จะมีเงินเพิ่มให้กองทุนหมู่บ้านทั้งประเทศ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน กำลังรอให้ กำลังรอให้วุฒิสภารับทราบ เรื่องวงเงินนะครับต้องลุ้นให้องค์ประชุมครบหน่อยนะครับ ถ้าวงเงินถ้าวุฒิสภารับทราบเรียบร้อยอาทิตย์หน้าเงินก็จะเริ่มโอนมาได้เลย นี่คือสิ่งที่เราทำนะครับเรื่องหนี้ เรื่อง ของกองทุนหมู่บ้าน ทีนี้มีสองเรื่องครับที่ผมอยากจะพูดเป็นพิเศษกับพี่น้องที่เรากำลังทำด้วย เรื่องแรกก็คือเรื่องโครงการประกันรายได้ เกษตรกรซึ่งก็ช่วงแรกก็จะใช้งบประมาณของไทยเข้มแข็งเช่นเดียวกัน ผมทราบครับว่าในอดีตมีการจำนำพืชผล แต่จำนำพืชผลแล้วมีปัญหาทุกครั้ง หนึ่งปัญหาแรกก็คือว่า ไม่ทั่วถึง พี่น้องเกษตรกรหลายจังหวัดเกือบทุกจังหวัดแล้วครับ คือจำนำเนี่ย รอให้ สินค้าออกมาสู่ตลาดแล้วเกิดปัญหาขึ้นรัฐบาลก็รีบมาทำโครงการจำนำกว่าจะทำโครงการจำนำปรากฏว่าพืชผลไปอยู่ในมือ หลุดจากมือพี่น้องเกษตรกรไปแล้วก็มี แล้วก็พอกำหนดเป็นโควต้าก็ไม่เคยพอครับมันพอไม่ได้หรอกครับเพราะกำหนดราคาสูงรัฐบาลก็ไม่มีเงินที่จะมารับจำนำหรือรับซื้อไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย เราเปลี่ยน วิธีการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราบอกว่าเกษตรกรทุกครัวเรือนต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐ คำนวณเลยว่าพืชผลแต่ละตัวต้นทุนเท่าไหร่ บวก ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกำไรให้กำหนดเอาไว้เป็นราคาที่ประกันรายได้เกษตรกร เสร็จแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนขึ้นทะเบียน ว่าแต่ละคนปลูกอะไรที่ไหนเท่าไหร่ แล้วเราก็กำหนดไว้เลยว่าเราจะช่วยพี่น้องอย่างน้อยนะครับเท่ากับที่ปลูกจริงหรือไม่เกินเท่าไหร่คือให้ได้ครบสำหรับเกษตรกรประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรายใหญ่ที่เราไม่ได้ช่วยทั้งหมดเพราะถือว่าต้องช่วยกันเฉลี่ยให้สามารถได้ครบทั้งประเทศ แล้วเราก็จะดูว่าราคาที่ซื้อขายกันในตลาดเป็นอย่างไรก็ประกาศเป็นราคาอ้างอิง แล้วส่วนต่างระหว่างราคาอ้างอิงกับราคาประกันเราก็ชดเชยเป็นเงินสดนี่แหละครับให้กับพี่น้องประชาชน ตอนนี้ ข้าวโพดมันสำปะหลังแม้แต่ข้าวเนี่ยเริ่มมีการจ่ายเงินแล้วครับ อาทิตย์ก่อนผมก็อยู่ที่ธกส สำนักงานใหญ่ครับกดปุ่มโอนเงิน สำหรับกรณีของข้าวโพดวันนั้นรู้สึกจะไปที่ลพบุรีเป็นหลัก แนวทางนี้ ผมเชื่อว่าจะเป็นแนวทางที่พี่น้องเกษตรกรได้รับการช่วยเหลืออย่างเสมอภาคเท่าเทียม แล้วจะเป็นแนวทางที่ทุกอย่างมีความชัดเจนโปร่งใส การขึ้นทะเบียนเราให้ใครรับรองเราให้พี่น้องประชาชนด้วยกันนี่แหละในประชาคมรับรอง เพราะว่าเราเชื่อ ในความสุจริตของพี่น้องประชาชนที่จะมาช่วยกันทำระบบตรงนี้ให้ชัดเจน ผมยืนยันครับว่าจะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้พี่น้อง เกษตรกรเก่งมากเลยครับ ผมดูอย่างมันสำปะหลังเนี่ยครับเร่งมากเลย บอกว่าอยากทำสัญญาแล้วก็ขอชดเชยเลยเพราะว่า ราคาเนี่ยยังมีส่วนต่างอยู่รัฐบาลต้องจ่ายเงินสดให้ แต่พอมารับเงินเสร็จ ยังไม่ขุดมันนะครับ รู้ว่ามันกำลังราคาขึ้น ได้สองต่อ รัฐบาลไม่ว่าหรอกครับประชาชนได้เนี่ยยินดี วิธีการที่เรากำลังมาช่วยให้กลไกของตลาดของเกษตรกรทุกอย่างไปได้ดีนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องบริหารจัดการการขายมันขายข้าวโพดขายข้าวไม่ให้กระทบกระเทือน แต่เวลามีความกระทบกระเทือนเช่นข้าวราคาตก เราก็ใช้วิธี เอากระทรวงพาณิชย์เนี่ยครับมาลุยตั้งโต๊ะรับซื้อในราคาที่รัฐบาลบอกต้องขายได้ ตอนนี้มีโรงสีเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วสองร้อย กับหนึ่งโรง สามสิบห้าจุดทั่วประเทศ ก็เป็นตัวพยุงและก็ทำให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกร เรื่องสุดท้ายครับที่อยากจะเรียนกับพี่น้องสำหรับชาวสุโขทัยโดยเฉพาะเลยก็คือว่า วันนี้เราอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ พวกเราทุกคนทราบนะครับ แล้วก็เคยมีกระแสพระราชดำรัสด้วยว่าถ้าไม่มีกรุงสุโขทัย ก็ไม่มีประเทศไทยวันนี้ ประวัติศาสตร์ที่นี่ย้อนกลับไป เจ็ดร้อยกว่าปี นักประวัติศาสตร์ยังเถียงกันอยู่ครับกำลังหาคำตอบให้ผมว่า มันใกล้จะครบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปีเร็วๆนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะมีงานฉลองใหญ่ที่สุโขทัยและประเทศไทยสักที ผมพูดอย่างนี้เพราะว่า ผมเคยมาพบกับพี่น้องตอนนั้น มาหาเสียงเลือกตั้งปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลือกตั้งเสร็จแอบกลับมาเที่ยวตอนปีใหม่ พี่น้องหลายคนทราบบางคนไม่ทราบผมกลับแอบกลับมาเที่ยว มา ชมอุทยานประวัติศาสตร์ปั่นจักรยานอยู่ สนุกสนานมากแต่ผมแปลกใจ ว่า สิ่งที่งดงามสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ที่นี่ ประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะดึง หรือทำให้คนเนี่ยรับรู้สนใจในการที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่มากเท่าที่ควร ทั้งที่จริงก็มีทั้งสนามบินแล้วอะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นโยบายที่จะเพิ่มความเข้มแข็งให้กับจังหวัด เราก็มุ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย